ขอร้องอย่าทำให้ผมต้องลงไลน์จะมากกว่าน mm hmm. ี้พอพี่จะสงสัยจะดูแลพี่จะหมดอายุว่าสงไขไม่ได้มีรถเก่งคอยรับส่งไปไหนขอร้องอย่าทำให้ผมต้องลงไลน์จะมากกว่านี้พอพี่จะสงสัยจะดูแลพี่จะหมดอายุว่าสงไขไม่ได้มีรถเก่งคอยรับส่งไปไหนสวัสดีครับพ่อตาวันนี้ลูกเคยจะมาอยากขอร้านซ่อมคตาบทมาตั้งหลายพรรษาเกตันารก็เพิ่งออกมาพ่อตาจะว่าไม่นาแต่ขอร้านซ้อคุณตา พอตามีปืนผมคงยังไม่ไว้ของแบบนี้ต้องดูที่นี้ซ้ายขอรองพอตาอยาเพื่มลั่นกายถ้าเป็นอย่างนี้ลูกพอขึ้นคานตายสัญญาจะดูแลอย่างดีให้พอเชื่อใจกับลูกเคยคนนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังรู้ไหมเบบี้ลูกพอมองตาผมผมเรียกฮันนี้โอเคผมก็รู้ ผมนั้นร้ายและก็รู้ไม่มีใครใครใครก็บอกหนากลัวชิบหายถ้าลงแมารักกับคนควายวคยเธอก็รู้ผมไม่อันตรายชิบบอพอตใต้ท่านายสงสัยว่าลูกคนนี้รักคุณจนตาย <Yeah. S 1> พอเปิดใจให้ผมสักทีเย่เย่ให้พอเปิดใจให้ผมสักที yeah. Yeah. าทำให้ผมตงลงไลน์ถ้ามากกว่าน <hã> <shocked> ี้พอพี่จะสงสัยจะดูแลพี่จะหมดอายุวะสงไขไม่ได้มีรถเก่งคอยรับส่งไปไหนขอร้องอย่าทำให้ผมลังลงไลน์ถ้ามากกว่านี้พอพี่จะสงสัยจะดูแลพี่จะหมดอายุวะสงไขไม่ได้มีรถเก่งคอยรับส่งไปไหน